เหตุเกิดเป็นข่าว ดู MAYA HOTNEWS กดหมายเลข ห้าสอง
อ่ะมาถึงข่าวข่าวนี้ พูดถึงว่าเห็นหัวข้อข่าวปุ๊บทำให้นึกถึงภาพยนตร์เรื่องหนึ่งเลยนะช้างกูอยู่ไหน
อุ้ยจาพนม
เออ องค์บากองค์บาก
ใช่ องค์บาก
ซึ่งพอพูดถึงจาพนมเนี่ยเขาก็มีเหตุการณ์เรื่องราวต่างๆ ที่เกิดขึ้นมากมายสำหรับในชีวิตเขานะ
ค่ะ
ช่วงที่ขึ้นก็ถือว่าขึ้นสุดๆ เวลาช่วงที่ลงนี่ก็ลงสุดๆ มีข่าวกระแสทั้งด้านบวกแล้วก็ด้านลบ
โอ
จนล่าสุดนี้เลยเขาบอกเลยว่าจาพนมเนี่ยไปถ่ายหนังต่างประเทศนี่ไง
้
กับดาราฮอลลีวูดนะครับ เจอกันแล้วกับเจสันสเตทธัมซูเปอร์สตาร์ฮอลลีวูดนะครับ ซึ่งแฟนหนังบู๊ทั่วโลกนะครับ แห่ไลค์แห่แชร์กันไปเยอะเลยนะครับว่าเมื่อจาพนมเนี่ยโพสต์เฟซบุ๊กภาพไม่ลับคู่กับพระเอกฮอลลีวูดสุดเท่อย่างเจสันสเตทธัมจากกองถ่ายภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์เรื่อง The Expendables นะครับสี่ที่บัลแกเรีย ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยปกติอย่างที่เรารู้กันว่าถ้าเป็นภาพยนตร์หรือต่างประเทศเนี่ยทางกองถ่ายก็จะสั่งห้ามเลยนะ
ค่ะ
ห้ามนำภาพถ่ายห้ามเอาคลิป ห้ามดาราไม่ว่าใดๆทั้งสิ้นโพสต์โดยเด็ดขาด เป็นหน้าที่เป็นเรื่องราวของ
ค่ะ
พี อาร์ แต่ครั้งนี้เนี่ยก็ถือว่าคง คงจะปล่อย อาจาพนมก็เลยได้มีโอกาสถ่ายรูปเซลฟี่คู่ด้วยอะไรด้วย
อืม
แล้วก็นำมาลงนะครับซึ่งดาราคนนี้บอกเลยว่าเป็นปีทองของเจสันสเตทธัมมากๆนะครับ
ค่ะ
เพราะว่างานเขาเยอะจริงๆ มีภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์หลายเรื่องเลยนะ ไม่ว่าจะกำลังถ่ายอยู่อย่างเช่น Spy ทู The Beekeeper นะครับ Operation Fortune หรือ Lost the Shores นะครับเนี่ยแต่ละเรื่องคือแบบสุดยอดมาก
อืม
นึกถึงจาพนมนึกถึงองค์บาก
ค่ะ องค์บากใช่ค่ะ
แต่ก็ลำบากไปนานเหมือนกัน
แล้วที่สำคัญนะคะจาพนมเนี่ยเป็นแบบว่าคนที่แบบว่าใฝ่เรียนรู้เนาะ
อืม ใช่
พี่ตั้งแต่สมัยอุ้ยพี่เป็น
เมื่อก่อนก็มาจากสตันนะ
ใช่สตัน
เออ
พี่ปรัชญาปิ่นแก้วไหมพี่ตั้งแต่สมัยหนังแรกๆ
ใช่ แล้วก็แล้วก็มีเรื่องราวกัน
ใช่ค่ะ
มีเรื่องราวกัน
แล้วที่สำคัญก็คือว่าดังไปไกลถึงฮอลลีวูดนะคะและที่สำคัญนะคะก็คือว่าสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยนะคะเป็นดาราไทยที่แบบว่าเล่นหนังฮอลลีวูดเยอะนะตอนเนี้ยเยอะที่สุดเลย
<laughs> อ่า ใช่ ใช่ใช่เยอะเยอะเยอะ
นะคะแล้วก็เป็นแบบว่า แบบดาราต่างประเทศอ่ะคือต้อง
เออ ใช่ชื่นชอบ
ชื่นชอบซูฮกแล้วก็ให้จาพนมนะคะสอนคิวบูด้วยอ่ะ
ใช่ อืม อีกคนนึงไซมอนกุ๊ก
ค่ะ เออเออเออคนนั้นก็เก่งเก่งมาก
โอ้ดังมากไซมอนกุ๊กคนนี้ก็เก่งมาก ตอนนี้ตอนนี้ไปอยู่อเมริกา คุณรู้เปล่ารายได้เขาเดือนละเท่าไหร่เขาอยู่ประเทศไทยในรายได้เขาไม่ถึงแสนนะ ตอนนี้เขาอยู่อเมริกานะ
อืม
เดือนละสี่ล้าน
โอ้โห
ตอนนี้นะ ตอนนี้เพิ่งเพิ่งบินเพิ่งบินไปช่วงโควิดที่ผ่านเนี่ยเนี่ยเพิ่งบินไปเมื่อไม่นาน
ค่ะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้เพิ่งไปเจอไปคุยงานกันมา
อื
ก็เลยบอกว่าจริงๆแล้วศิลปะมวยไทยหรือคิวบูเนี่ยนะครับบอกได้เลยว่าสำคัญมากๆ
ม
แล้วถ้ายิ่งใครที่เก่งมวยไทยตอนนี้มวยไทยทั่วโลกเป็นที่ยอมรับมากๆ แล้วโดยเฉพาะที่ประเทศจีน ตอนนี้โอ้โหหนังจีนหรือหนังอะไรเนี่ยถ้ามีศิลปะมวยไทยเนี่ยรับรองขายได้ทุกเรื่องอ่าคุณก็จะทำอยู่นี่
ค่ะ อ๋อแต่ เออโอ้ รออยู่รออยู่ค่ะแต่ว่าที่สำคัญนะคะบอกเลยนะคะว่านักแสดงไทยเนี่ยที่แบบว่าศิลปะป้องกันตัวแบบเนี้ยก็คือถ้านึกถึงสมัยก่อนอารักษ์อภิชาติ
เออเออ เออ ใช่จริงๆแล้วนี่กำลังนึกออกถ้าคุณทำเรื่องนายขนมต้มนะสมมุตินะ
อ่า
คุณเอาจาพนมมาเล่นเป็นนายขนมฉันว่าโอ้โหแล้วก็บอกจาพนมว่าพี่คะคิดราคาเรทคนไทย
โอ้โห
<laughs> เดี๋ยวจุ๊บแจงจะลงทุนทำ
ตอนนี้ค่าตัวเขาไปถึงไหนแล้วคุณ
ไม่แต่ถ้าคุยเรทราคาคนไทยนี่เขาเล่นให้นะคุณ
โอ้ยคือเดี๋ยวต้องไป
แต่แต่หนังคุณขายได้เลยนะ
ต้องต้องต้องไปเมามอยเมามอยก่อน
อ่ะต้องคุยต้องคุยต้องคุยต้องต้องศึกษาเอาจาพนมมาเล่นกับไซมอนกุ๊กอ่า
ค่ะ เออโอ้โห
จุ๊บแจงรวยเลยจุ๊บแจงเลิกจัดรายการ
แค่แค่ ไม่แค่เขาไปเดือนหนึ่งเดือนแรกๆก็สี่ล้านละ
ไม
สี่ล้านบาท่ไทยละแล้วเขาจะมาเล่นให้เรา
แต่เขาก็ต้องช่วยเราสิเขาเล่นช่วงเขากลับมาพักผ่อนสิบห้าวันอะไรอย่างเงี้ยคุณถ่ายสี่คิวปิดกล้อง
เออ อ๋ออ๋ออ๋อค่ะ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 